เดี๋ยวผมจะพาไปซื้อบับเบิ้ลนะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันก่อนนะว่าบับเบิ้ลมีกี่ขนาดขนาดอะไรบ้างนะฮะ ราคาเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูในแอป Shopee ครับ ไปกันเลย สวัสดีครับผมบังริดหรือ ridshare นะ วันนี้จะมาพาไปซื้อนะฮะบับเบิ้ลนะฮะที่กันกระแทกห่อพัสดุนะฮะเวลาเราไปจัดส่งสินค้าอะไรเงี้ยนะเหมือนของบังริดเนี่ยขายชาอะไรพวกนี้ต้องมีการแพ็คหรือว่าห่อบับเบิ้ลเพื่อกันกระแทกด้วยนะ ไม่งั้นเนี่ยทำให้ชาเนี่ยแตกได้นะถุงชาเพราะว่าถุงชามันก็บางอะนะมันก็ไม่ได้บางหรอกครับแต่ว่ามันมีโอกาสแตกได้ง่ายนะถ้าไม่มีการกระแทกนะครับเผื่อบางทีเราไม่รู้ไงว่าขนส่งที่เราไปส่งอะบางทีเขาโยนหรือเปล่าเนาะบางทีเขาโยนเขาเหยียบอะไรเงี้ยครับมันอาจจะทำให้ส่งผลกระทบต่อพัสดุของเราได้นะถ้าไม่ห่อแล้วส่งถึงโดยที่ปลอดภัยถุงไม่เป็นอะไรก็ดีไปโชคดีไปแต่ถ้าสมมุติว่าเกิด ถุงแตกขึ้นมาอะไรเงี้ยครับโอ้โหโดนลูกค้ารีวิวยับนะครับดังนั้นเนี่ย เรียกว่าการบริการหลังการขายหรือว่าการทำให้แพ็กเกจของเราเนี่ยดูดีปลอดภัยมันเป็นสิ่งสำคัญของพ่อค้าออนไลน์นั่นเองครับผมนะไม่ว่าพ่อค้าแม่ค้าเนาะ
หมอลิขอมาดูร้านนี้แล้วกันนะครับนะนี่ขออนุญาตเอารูปเข้ามาเนาะตรงนี้ครับ25เซนนะ60 70มั้งไม่แน่ใจนะแต่ตรงเนี้ย32เนี่ยที่มอลิซื้อนะมอลิสั่งซื้อนะ32เซนเนี่ยก็คือราคาอยู่ที่99บาทนะครับส่วนตรงเนี้ยราคาอยู่ที่180มั้งแล้ว170จำไม่ได้แล้วนะตรงเนี้ยราคาจะสูงหน่อยนะครับเพราะว่ามันใหญ่กว่าที่สุดเนาะไอ้นี่แต่มอลิซื้ออันนี้มาแล้วนะของมาถึงแล้วด้วยเดี๋ยวจะเอามาให้ดูครับผมนะ
เนี่ยครับเพื่อนๆบับเบิ้ลมาแล้วครับดูฮะดูฮะโอ้โหถุงก็ใหญ่เลยเห็นไหมเห็นไหมฮะโอ้โหนี่คือวางบนโต๊ะญี่ปุ่นด้วยนะเดี๋ยวต้องแกะให้ดู ต้องแกะก่อนเลย ต้องใช้สองมือครับ ผมจำได้นะครับว่าเขาใช้ไปรษณีย์ไทยในการส่งนะใช้เวลาอยู่นิดนึงนะแต่ว่าค่าส่งก็ถูกดีนะเพราะว่ามันเป็นสินค้าชิ้นใหญ่นะถ้าใครสนใจนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับว่า ลิงก์ของบับเบิ้ลร้านเนี้ยที่มันซื้อเนี่ย มันจำไม่ได้แล้วด้วยว่าร้านไหน นี่ฮะโอ้โหเดี๋ยวต้องเอาออก เดี๋ยวเราแกะออกมาครับแกะถุงออกมาเลย โคตรใหญ่เลย รู้สึกว่าจะส่งฟรีหรือเปล่าค่าส่งอ๋ออันนี้รวมส่งครับ
รวมส่งครับราคา99นี่คือรวมส่งเลยฮะขนาด25เซนครับ นี่แกะ เดี๋ยวเราไปดูด้านนี้กันนี่ฮะเดี๋ยวจะออกมาแล้ว ปุ๊บนี่ครับนี่ครับด้านนี้เขา
ใช้สกอตเทปติดไว้อยู่นี่ถ้าแกะสกอตเทปก็สามารถเอามาแพ็คได้เลยนะ ก็ประมาณนี้นะถือว่ายังไงบ้างทำไมมันเบี้ยวล่ะ <laughs> ให้ดูดิมันเอียง
<laughs> แต่ก็โอเคได้อยู่นะฮะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ถือว่า ขี้เหร่นะเพราะว่าตามที่ไปดูนะตามที่บางทีไปดูที่รูปของร้านเขาว่าเหมือนกับเป็นโรงงานหรือเปล่า นะเอาไว้ทำบับเบิ้ลโดยเฉพาะนะมีเครื่องจักรก็โอเคฮะเพราะว่าถ้าคนใช้มือตัดตอนเนี้ยบางทีว่าไม่น่าจะได้อย่างนี้เนาะ นี่คือน่าจะใช้เครื่องตัดแน่นอนนะครับ ก็เลยตรงเด๊ะๆฮะ
ถามว่ามันกันได้ 100% ไหมมันก็กันได้ไม่ 100% หรอกนะแต่ว่ามันก็ช่วยกันได้เยอะในระดับหนึ่งเพราะว่ามันจะมีบับเบิ้ลอีกแบบหนึ่งครับเป็นบับเบิ้ลกันกระแทกอีกแบบนะครับซึ่งแบบนี้จะราคาแพงกว่านะครับ อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะอันนี้มันจะมีความหนากว่าเยอะเลยฮะดูนะมันจะเชิงคล้ายๆโฟมนิดหน่อยนะ มันจะมีความหนาเยอะเลยฮะ ซึ่งแบบนี้ราคาจะแพงกว่าบับเบิ้ลแบบนี้เยอะนะแต่ว่า ของมาริดใช้ชาก็ใช้แบบนี้ก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าของใครที่ว่า เป็นเหมือนหน้าจอคอมอะไรพวกเนี้ยนะ มันต้องใช้มันห่อบับเบิ้ลแบบนี้มันไม่ได้นะมันไม่อยู่นะเพราะว่ามันบางนะ มันต้องเอาแบบนี้เลยนะแต่ว่าต้องไปหาดูแล้วกันนะใน Shopee มันเห็นอยู่นะว่ามันมีอยู่แหละนะไอเนี้ยคือกันอยู่มากถ้าสมมติว่าใช้กันหน้าจออะไรเนี้ยเพราะว่ามันหนาครับ นะแล้วมันรับกันกระแทกได้ดีนะครับผม โอเคตั้งไว้นั้นก่อนเนี่ยโยนตั้งไว้เลยเป็นไง โอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้าใครสนใจนะฮะก็ เดี๋ยวมาทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะ บัลลิขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามด้วยเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดระฆังดังตุ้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 งไปเลยนะครับผมโอเค
Amazing!